วันนี้เรามาซ้ำที่หาดยะนุ้ยเป็นวันที่2
อย่า
แต่ว่าวันนี้เรือคายัคเปิดค่ะ แต่ประเด็นคือ
นี่
<laughs> คลื่นแรงมาก เลยแบบลังเลอยู่ว่าแบบเราจะมีแรงพายไปหรือเปล่า
นะ
เดี๋ยวเมื่อกี้มีคนเช่าเรือ เดี๋ยวเราคอยดูเขาก่อนว่าเขาอ่ะ จะไปได้ไหม บอกเลยว่ากลัวไปไม่ได้ เพราะว่าไม่เคยพายเรือด้วย
ไม่เคย ใช่
เคยไปพายที่บ้านลุงอ่ะ วนเป็นวงกลมเลยอ่ะ
<laughs> แบบหนังพี่มากกันเลยวะ
เออมันวนอย่างเงี้ย ก็สุดท้ายคือแบบ ไม่พายก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวตอนนี้ไปถ่ายรูปเล่นก่อน
นี่ถ่ายรูปตรงนี้
ถ่ายรูปข้างบนตรงนู้น
แล้วก็มี
ฮะ
ตรงนู้นเห็นเขาขึ้นไปถ่ายได้เห็นไหม
อ่าฮะ
เขาเดินขึ้นไปถ่ายเอา
รูปก่อน
เธอเขาไปไหนละ รอดูเขาก่อน เอาเว้ย โอ้ โอ้
ขึ้นมันซัด
โอ้ย ไงวะ
เหนื่อย ขับรถนะไม่ขับแล้ว โอ้อากาศดีเวอร์ แต่วันนี้แบบคลื่นแรงเนาะ
เออ
พี่เขาบอกว่าต้องออกแรงนิดนึงแค่ว่าไม่นิดอะ
หมดแล้วเนี่ย อาจจะ
แค่ว่าไม่นิดอะ
ไปเดี๋ยวมันจะเข้าโขดหินแล้ว อ่ะซ้ายซ้ายยาวเลย ซ้าย ซ้ายอีก
โอ๊ย โอ๊ย ไปไหน
เดี๋ยวจะพายออกแม่น้ำเจ้าพระยาไปเลยอ่ะแล้วเดี๋ยวไปโผล่อะไรนะ
พออะไร
ศิริราชแล้วขึ้น
สิเลยอะ
นั่งกระป๋องกลับบ้านเลย
โอ๊ยเหนื่อยไหม
เอาเรื่องถ้ามีน้ำมาด้วยน่าจะดีมากเลยนะ
หิวน้ำแล้ว แต่วิวได้อยู่ดูข้างหลังสิพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน
ไม่มีคนกินเงาะในเม็ดเงาะอยู่เลย
<laughs> แค่เห็นเรือข้างๆเขานอนแล้วอ่ะ
ไหน
<laughs> ฝั่งนู้นอ่ะ
มันนอนบ้างได้ปะ
เออ กี่เรามาถึงชั่วโมงยัง
35 นาทีแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่
โอ้
เดี๋ยวมันเข้าขวดแล้วแป๊บนึงเดี๋ยว
เอาเอาไปไหนอะทำไง
คุยกับกล้องไปก่อน ไปหลัง
ไปหลัง
ไม่เป็นไรถอย ได้
ไปเองเอา
ไม่ต้องช่วยไม่ช่วย
วรวิทย์สู้สู้
เออมันวิ่งไม่ไหวแล้ว
ทำไงได้บ้างวะ
ที่มีเจ็ตสกีไหม อ๋อเปียกตูดจ้า
ไม่รู้จะพูดอะไร
คิดถึงมากอ่ะ
ถึงอะไรคะ
ส้มตำปูปลาร้าแต่ว่าเติมพลังอ่ะหมดแรงแล้วอ่ะ เออ เป็นยังไง พายเรือครั้งแรก
ทำไมปวดขาวะ
เดี๋ยวเจียงขาแน่
นี่ก็ขาจิกเลยอะ
โอเค
แป๊บนึงได้ไหม
เดี๋ยวคืน ชูชีพเนาะ ครับหมดครับ หมดแล้ว เดี๋ยวเราช่วยรถหน่อย
อ่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาไง
เอาเธอเอานี้ออกก่อนดิ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ ไป
ให้น้ำแบบ
เล่นเอากินน้ำก่อนเก็บของก่อน
อะไรอ่ะ
วิดีโอ
อ้าว
ดูเร็ว ระวังเนี่ย เดี๋ยว
มีน้องก่อกองทรายไว้ด้วย เร็ว น้องร้องแล้ว
นี่มีรอยด้วยเห็นไหม
อะไร มาทำรอยเท้า
เขาเรียกว่าการเช็คอินเช็คอิน
เช็คอีก